สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวบอนไซทุกๆท่านนะครับวันนี้ผม นำต้นเพมหน้าครับเป็นต้นเพมหน้าที่ได้จากการ ตัดเป็นข้อท่อนๆนะฮะ จากกิ่งที่ตัดทิ้งนะครับแล้วเอาไป ปักชำไว้มันก็ขึ้นมานะครับมันก็ขึ้นมา ปกตินี่แหละครับมีรากมีอะไรขึ้นมาปกติผมก็เลยลอง จะมาทำเล่นๆดูฮะอันนี้เป็นต้นเล็กๆนะครับต้นเล็กๆอันนี้ผมจะสร้างลักษณะของ ก็คล้ายๆลำต้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนดินวันนี้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูครับว่ารากมันเยอะไหมสำหรับต้นเพมหน้าต้นนี้นะครับ รากเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอดู ก้นกระถางนิดนึงนะฮะ เมื่อกี้หยิบมาไม่ดูโอ้ยรากเต็มเลยครับ ตัวนี้รากเต็มเลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมตัดรากนี่ออกก่อน โอเคครับ ตัดรากเรียบร้อยแล้วมาดู สิ่งที่ได้ครับอันนี้คือ เป็นเพมหน้าที่ผมได้มาแบบ อันนี้ไม่ต้องซื้อนะครับอันนี้ก็ ฟรีๆครับฟรีๆเป็นต้นที่ฟรีๆนะครับตัวนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อเพมหน้าพวกนี้ครับมัน ตัดแค่เอากิ่งไปชำก็เป็นแล้วครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะรื้อรากลองดูรากข้างล่างครับว่า รากนี้เป็นยังไง ผมจะคุยให้ดูนะครับ เดี๋ยวเขียดเดี๋ยวเราคุย ดูโคนกันนะครับว่าโคน ใช้ได้ไหมอันนี้ผมไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะสวยนะเพราะว่า ทำเก็บไว้เฉยๆนะครับ ไว้เฉยๆเล่นๆเฉยๆอันนี้ มัน เราทำให้ค่าเวลาครับ ไม้เล็กๆจิ๋วๆมีเก็บไว้ติดบ้านไว้เล่นๆครับอันนี้ เป็นทรงน่ารักน่ารักนะครับเป็นทรงแบบพุ่มน่ารักไม่ต้องมีรายละเอียดของกิ่งอะไรมากมายเพราะว่าเพมหน้าต้นเล็กๆอย่างเงี้ย จะไปเข้าลวดตัดกิ่งอ่ะมันค่อนข้างจะลำบากเพราะว่า กิ่งมันเล็กครับกิ่งมันเล็ก เดี๋ยวผมจะคุยดินไปสักพักหนึ่ง ผมจะคัดรากนะครับอันไหนเอาไม่เอา รากค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ฮะต้นนี้รากสมบูรณ์เลย โอเค ตอนนี้ผมก็รื้อในระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการ ตัดตุ้มดินนะครับตัดตุ้มดิน แล้วผมจะทำการ คัดรากนะครับ ผมตั้งกล้องใหม่ก่อนครับ จะได้เห็นชัดๆว่า ผมตัดตุ้มดินยังไงโอเคครับ โอเคมานี้นะครับ การตัดตุ้มดินนะฮะข้างๆพวกนี้ ผมจะไม่ใช้อยู่แล้วครับข้างๆพวกนี้ผมตัดทิ้งเลยเพราะว่าผมไม่เอาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวตายครับเพมหน้าตัดอย่างนี้ก็ไม่ตายนะครับ ตัดได้ไม่เป็นไร สำหรับคนที่มีไม้เล็กๆอย่างเงี้ย ทำได้ง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่ทำไม้ นี่ก็เป็นไม้สำหรับคนที่ หัดทำหัดเลี้ยงนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะเล่นไม้แล้ว ไม้เล็กมันดีอย่างหนึ่งครับคือหนึ่งมันจบไวแล้ว พอจบไวปุ๊บเนี่ยเราใช้เวลาไม่นาน คนทำไม้บางทีอยากเห็นไม้จบไวจะไปเล่นไม้ใหญ่บางทีอ่ะไม้ต้นใหญ่ๆอ่ะมันกว่าจะจบมันหลายปีเพราะฉะนั้นอ่ะมันใช้เวลาครับมันสำหรับคนที่ ต้องการสร้างจริงๆอันนั้นอ่ะคือ เขาจะสร้างไม้ใหญ่ๆกันถ้าเกิดคนที่มือใหม่ๆผมแนะนำครับหัดไม้เล็กๆก่อนเพราะฉะนั้น ผมว่ามันดีกว่านะฮะ สำหรับเริ่มต้นทำ สังเกตตุ้มดินนะครับเหลือแค่นี้ครับเล็กๆแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะคัดรากว่าอันไหนเอาไหนไม่เอานะครับแต่ผมดูก่อน อันเนี้ยผมก็ จัดเข้าทรงเข้าพุ่มมันตลอดนะครับ ตัดแต่งไปไม่ได้อะไรมากเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นแค่ไม้แบบ พุ่มๆนะฮะเป็นพุ่มๆเป็นช่อๆแค่นี้เพราะว่า จะเข้าลวดคงยากเพราะว่ารายละเอียดของกิ่งนะ มันแน่นครับเพราะฉะนั้นผมเลยทำ แค่ ตัดแล้วก็ ออกแนวแบบ จัดตรงเข้าพุ่มธรรมดาเฉย ผมจะคัดรากดีกว่า ผมจะขอคัดรากนะคัดรากของต้นนี้ดีกว่าครับอันไหนไม่เอา สิ่งที่ผมไม่อยากได้พวกรากพวกนี้คือบางทีมันเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีอย่างอันบนนี้ครับมันอยู่บนนะผมก็ไม่เอาตัดทิ้งเนาะ ตัดทิ้งไปครับ อันไหนที่อยู่บนครับตัดทิ้งเลยครับเนี่ยครับอยู่บนนี้ฮะตัดทิ้งเลยเพราะว่า ตำแหน่งมันไม่ได้นะครับของรากที่อยู่บนครับเราต้องการแค่โคนๆอย่างเงี้ยโคนๆอย่างเงี้ย สำหรับรากนะครับ เราไม่ต้องการบนครับอันนี้อยู่ถือว่าอยู่บนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับอยู่บนเกินไปเราก็ไม่เอานะครับตัดทิ้งผมก็ตัดทิ้ง แต่มันจะมีเส้นล่างๆเนี่ยอันนี้คือเอานี่ครับอย่างพวกเนี้ย เห็นไหมครับ อันนี้ผมก็ไม่เอาเนาะเพราะมันอยู่ในซอกของไอ้ ไม้ช่วงบนผมก็ไม่เอาตัดทิ้ง เพราะว่า อย่างอันนี้ ได้ไหมผมไม่เอาดีกว่า ตัดทิ้งเส้นหนึ่งเหลือไว้เส้นหนึ่งพอ เห็นไหมครับ อันนี้ก็อยู่สูงไปครับเนี่ยครับ อยู่สูงไปผมก็ไม่เอาตัดทิ้ง บางทีการตัดรากตัดอะไรเนี่ย บางทีเราก็ต้องดูครับว่าเราจะเอาตรงไหนออกเอาตรงไหนไว้ เพราะว่าระดับโคนที่เราไว้เนี่ยคือระดับรากให้มันอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ สูงต่ำนิดหน่อยไม่เป็นไร แต่ว่าอย่ามาสูงแบบเนี้ย อันนี้เห็นไหมครับว่ามันอยู่จากโคนเนี่ย มันอยู่สูงเกินไป เพราะฉะนั้นอ่ะ มันเป็นรากก็จริง แต่ผมก็ไม่เอา โอเค นี่ครับ ประมาณนี้ อันนี้ รากตัวนี้ผมไม่ได้จัดนะครับ ผมไม่ได้จัดเพราะว่า ผมปล่อยให้มัน แตกมาเยอะๆแล้วผมก็มาทำอย่างนี้ฮะคัดเอาคัดเอาก็คือไม่ได้ไปจับบิดรากให้มันสวยงามอะไรมากมาย เพราะฉะนั้น มันเป็นไม้ที่เราเลี้ยงไว้เล่นๆนะครับ เลี้ยงไว้เล่นๆเลี้ยงไปแบบ พอให้มีอะไรทำ ในช่วงที่แบบเราว่างๆนะครับ มันเหมาะสำหรับมือใหม่ที่ทำไม้อยู่นะครับ อันนี้ ขอแนะนำเดี๋ยวผมจะดูให้ดูราก ละเอียดละเอียดอีก ทีหนึ่งว่า โคนตรงไหนสวย โอเค ผมเน้นรากธรรมชาตินะครับ ผมจะไม่ค่อยไป จัดลงจัดรากให้มันแบบว่าสวย จนแบบ บางทีมันก็สวยเกินนะฮะสวยเกินผมก็ไม่ค่อยชอบ ผมชอบธรรมชาติมากกว่า มีเส้นใหญ่มั่งเส้นเล็กมั่งโอเคครับ อันนี้คือ เห็นไหมครับว่าโคนมันสวยแล้ว นี่โคนสวยแล้วครับ ใช้ได้อยู่ฮะ โคนอันนี้ธรรมชาติดีครับ ธรรมชาติดี นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนทำไม้นะครับ ไม้ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีไม้สวยๆโครงสร้างดีๆ อันนี้ มันเป็นการหัดทำไม้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสกับ เรื่องของ รายละเอียดที่สวย มากๆ เพราะว่าหนึ่งเราทำเพื่อเก็บไว้เลี้ยง ไว้ตกแต่งบ้านตกแต่งโต๊ะทำงาน อันนี้ก็อีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนทำไม้ เห็นไหมครับว่า มันจะมีโคนที่สวยธรรมชาติ เห็นไหมครับ มีเส้นใหญ่มั่งเล็กมั่งธรรมชาติ เห็นไหมครับ รอบๆนี้ อันนี้เป็นไม้ที่ผมตัดมาจาก ตรงนี้นะครับ ตัดมาจากช่วงนี้ ที่เป็นกิ่งๆผมตัดขึ้นข้อๆท่อนๆมา ที่ตัดตรงนี้มันจะเป็นตาไม้นะครับ ตาไม้สองฝั่งที่ผมตัดมาเป็นตาไม้สองฝั่ง แล้วผมก็ตัดสูงกว่านี้นิดนึง ตัดสูงกว่านี้หน่อยนะคะตาไม้หน่อยนึงเผื่อแผลที่มันแห้งมันจะลงมาข้างล่างเนี่ย เพราะฉะนั้นตาไม้มันจะเสีย เราตัดเหนือตาไม้ขึ้นไปสักประมาณสัก1 เซนนะฮะ1 เซนหรือเซนครึ่งก็ได้ แล้วข้างล่างเนี่ยจะตัดช่วงไหนก็ได้ครับ แต่ เราก็ต้องกะระดับดูว่าเราต้องการทรงไม้แค่ประมาณไหน ประมาณไหนเราถึงจะพอใจกับทรงไม้ทรงนั้น อันนี้ก็คือมีโครงสร้างที่ใช้ได้อยู่ ในเรื่องของฐานรากนะครับอันนี้หน้าไม้ผม เป็นหน้าไม้ที่ ง่ายๆครับทำง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากสำหรับคนทำไม้มือใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดรากออกไปอีกนะครับเพื่อ ให้ตุ่มมันเหลือน้อยที่สุด กระชับเป็นการกระชับนะครับกระชับไอ้ กระถางให้เล็กลงครับเพราะว่าไม้ต้นนี้คือมันค่อนข้างที่จะ ใกล้จะจบแล้ว อันนี้ผมทำเป็นยอด นี่ครับ ทำเป็นยอด แล้วขึ้นยอดอันนี้เป็นกิ่งเป็นกิ่งหลังเป็นกิ่งข้างฮะกิ่งข้าง เอียงหลังนิดหน่อย เดี๋ยวผมตัดเข้า ตัดแต่งพุ่มหน่อยครับ อันนี้ตัดแค่ตัดง่ายๆครับตัดแบบยังไงก็ได้ครับให้เป็นหลังเต่าไปเพราะว่า ไม้พวกนี้มันเป็นไม้พุ่มอยู่แล้วฮะ จะมาเข้าลวดอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเป็นไม้ที่ต้นขนาดที่มันใหญ่กว่านี้ฮะใหญ่กว่านี้เยอะเนี่ยอันนั้นเข้าลวดได้ครับแต่เนี้ยมันเข้าลวดค่อนข้างจะลำบากเพราะฉะนั้นผมจะตัดแค่ ประมาณนี้ครับคุมไว้อันนี้คร่าวๆของผมเนาะ เดี๋ยวจริงๆอ่ะมันต้องไปซอยอีกทีนึงซอยชั้นอีกทีนึง อันนี้พุ่มมันแน่นเกินไป แต่ไม่เป็นไรครับอันนี้คือทำให้ดูก่อนครับเบื้องต้นว่า ไม้น่ะเรามีทำไง เห็นไหมครับมันก็ขึ้นเป็นหนึ่งพุ่มและหนึ่งชั้นแล้ว กิ่งแขนงล่างพวกนี้ครับเห็นไหมครับตามซอกเนี้ยพวกนี้เราไม่เอาเราตัดทิ้งครับเพราะว่ามันอยู่ในซอกอยู่ใน ใต้ เนี่ยฮะใต้ท้องกิ่งเนี้ยเราไม่เอาตัดทิ้งออกหมดเลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับอันนี้คือเราไม่เอานะฮะ มันอยู่ใต้ท้องกิ่งเราก็ตัดทิ้ง โอเคครับ แบบนี้ ซอยไปครับไม่เป็นไรมันไม่เสียเพมหน้าเดี๋ยวมันก็ ถึงซอยสั้นยังไงเดี๋ยวพอมันแตกกิ่งมาใหม่มันก็จะฟูเหมือนเดิมครับ แต่เรายิ่งตัดมันยิ่งแน่นนะเพมหน้าเนี่ย ยิ่งตัดยิ่งแน่นใบยิ่งเล็กครับ กรรไกรผมก็ กระจิงเดียวเองฮะ ไม่น้อย ทำไม้เล็กๆใช้อุปกรณ์ทำเล็กๆครับ ไม่ต้องใหญ่มากใหญ่มากก็เกะกะมือ อันนี้คือซอยเบื้องต้นนะครับซอยเบื้องต้นให้ดูเฉยๆเพราะว่าการทำไม้จิ๋วๆเนี่ยบางทีอ่ะ มันประหยัดเวลาเรา เพมหน้าเนี่ยอยากให้โตไวนะครับอยากให้โตไวเนี่ย เอาน้ำเนี่ยฮะหล่อกระถางไว้ก็ได้ คือน้ำหล่อกระถางไว้ได้ครับแล้วเพมหน้ามันจะโตไวมากเลย ถ้าเกิดเลี้ยงปกติเห็นไหมครับสังเกตว่าดินมันชื้นเนี่ยเห็นไหมโคนมันชื้นๆเนี่ยครับ โคนมันชื้นเนี่ยเกิดจากที่ผมเอา กระถางมันเป็นกระถางจริงไปเนี่ยฮะเนี่ยกระถางเนี่ย ใส่ใบนี้ไว้ปลูกไว้ได้ปุ๊บเนี่ย ใต้กระถางเนี่ยมันเป็นถาดน้ำที่เป็นถาดรองน้ำฮะผมใส่ถาดรองน้ำเนี่ยไว้แล้วให้เขากินจนหมดแล้วฮะ ปล่อยเขากินน้ำเก่งเพมหน้าเนี่ยฮะพอกินหมดปุ๊บเนี่ยเขาโตไวมากเลย อันนี้ผมเลี้ยงมาประมาณสัก5-6 เดือนมั้งประมาณเนี้ยครับมันไม่ได้นานหรอกเพราะว่าผมเพิ่งทำไว้ ผมตัดรากออกอีกครับให้มันเล็กๆเลย นี่ครับ ตัดให้เล็กๆไปเลยครับเพราะว่าที่จริงอ่ะเราตัดไว้ขนาดนี้ครับเราไม่ต้องกลัวมันตายนะครับเพราะว่าเพมหน้าเนี่ย ตายยากมากขนาดเราตัดเป็นท่อนๆไปเนี่ยไปปลูกเนี่ย ไปชำเนี่ยยังไม่ตายเลยครับเป็นอะไรที่แบบแตกรากง่ายมากบางที ตัดกิ่งแล้วโยนไว้เนี่ยบางทีก็ขึ้นแล้วครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสกับ เรื่องของเขาจะตายนะครับอันนี้เห็นไหมครับเสร็จแล้ว นี่เป็นทรงเล็กๆง่ายๆจิ๋วๆทำเล่นๆไว้ครับอันนี้คือไม่ได้สวยงามอะไรนะฮะ สำหรับมือใหม่ที่จะทำนะครับ อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะทำไม้แล้วก็ไม่รู้ทำยังไงอันนี้ นี่นะครับอีกแนวทางหนึ่งที่จะทำเพราะฉะนั้น ทำแบบง่ายๆอย่างนี้ครับง่ายๆเดี๋ยวผมใช้กระถางเดิมเลยแหละ ผมไม่ต้องไปซีเรียสกับกระถางเพราะว่า เห็นรูตูดกระถางไหมครับเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่เป็นไรผมทำถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำเนาะต้องมีตะแกรงฮะตะแกรงปิดตูดนะครับตะแกรงตะข่ายปิดตูดเพื่อกันดินเนี่ย ไหลออกจากกระถางแต่ผมเนี่ย ใส่ไปเงี้ยแล้วผมต้องไปใส่ถาดน้ำอีกนะครับเพราะยังไงอ่ะ ดินมันไม่ไหลไปไหนอยู่แล้วดินมันลงมาในถาดน้ำแล้วฮะ มันไม่ไปไหน ดินมันยุบลงไปก็เอาดินมาเติมบนนี้ฮะเติมบนกระถางเนี่ยลงไปอีกยังไงมันก็อยู่ในถาดน้ำที่เรารองไว้ฮะเพราะฉะนั้น สำหรับคนที่มีถาดน้ำรองเนาะ ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่มีถาดน้ำรองแล้วไปวางกับโต๊ะกับอะไรเนี่ยต้องมีตะแกรงพลาสติกนะฮะตะแกรงพลาสติก ใส่ไว้กันดินยุบ โอเคครับเดี๋ยวผมใส่ดินก่อนเนาะ อันนี้ดินผมนะครับเป็นใบก้ามปูหมักนะครับใบก้ามปูหมักมันจะมีพวกเห็นไหมครับกิ่งไม้เนี่ยใส่มาด้วยอันนี้ผม ใส่ไปเลยครับไม่เป็นไรเพราะว่า มันก็เป็นแร่ธาตุเหมือนกันครับใส่ไปอย่างเงี้ย ใส่ไปสัก ครึ่งฮะครึ่งของกระถางครับใส่ครึ่งของกระถาง แล้วก็ใช้ ต้นพหน้านะครับวางลงไปครับ ผมไม่ต้องใช้ลวดผูกเนาะเพราะว่าผมไม่ได้ยกไปไหนผมอยู่กับบ้านเพราะฉะนั้นผม วางแล้วก็ที่ก็วางเลยเดี๋ยวพอรากเดิมดีมันก็ติดเองฮะขนาดดึงเมื่อกี้ยังไม่อยากจะหลุดเลยเพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นต้องใช้ลวดเพราะว่าถ้าเกิด เราใช้กระถางจริงลงกระถางจริงอ่ะเราต้องใช้ลวดแต่ถ้าเกิดเรา เป็นกระถางเลี้ยงแล้วเราไม่ได้ย้ายไปไหนเนี่ย เราไม่ต้องใช้ลวดก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนๆนะด้วย อย่างเขาบอกมาว่าใช้ลวดมันก็ดีอย่างหนึ่งคือ มันทำให้ไม้ไม่ขยับแล้วไม้มันรากมันจะเดินสมบูรณ์ดีแต่ ผมวางไว้กับที่อ่ะหลังจากวันนี้ไปผมก็ไว้กับที่ไม่ได้ขยับไปไหนเพราะฉะนั้นผมเลยไม่ต้องเข้าลวด ไอ้ใต้ตูดกระถางไว้ยึดกับไม้ไว้ กดให้ดีนะครับกดให้ดี ถ้าเกิดเพื่อนๆจะมี ตะเกียบอะไรก็ได้นะฮะ แทงๆครับแทงๆแทงๆอย่างเงี้ยฮะ แทงๆเพื่อให้ดินลงไปในช่องว่างนะฮะมันจะได้ไม่มีฟองอากาศเพราะฉะนั้น นี่อีกหนึ่ง สำหรับคนทำไม้ที่แบบมีไม้เล็กๆในบ้าน ทำเล่นๆครับทำเล่นๆโอเคครับผมก็ประมาณนี้กดๆนิดนึง โอเค ประมาณนี้ครับ โอเคครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่มีไม้อย่างนี้เล่น มันทำง่ายๆครับไม่ต้องอะไรมาก ตัดแต่งพุ่มๆก็จบแล้วครับเดี๋ยวพอมันเต็มมาเต็มฟอร์มมาเต็มพุ่มมามันก็จะสวยนะครับมันก็จะเป็น คล้ายๆอย่างเงี้ยฮะพุ่มๆอย่างเงี้ยอันนี้เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับที่ผมทำมาให้เพื่อนๆดู ค่าเวลาว่างครับเวลาว่างๆโอเคครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ